ใช่
ครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ย้อนไปปี 2536
อืม
เหตุการณ์โรงงานตุ๊กตาไฟไหม้ที่หนึ่งแถวแถวนครปฐม
อ่า อืม
นะคะก็พี่อะอยู่บ้านป้าบ้านป้าอยู่สายสี่
อืม ครับ
เออก็ประมาณว่า ช่วงนั้นน่ะพี่ก็จะไปอยู่บ้านป้าตลอด
อา
วันที่เกิดเหตุเนี่ย พี่อยู่บ้านกับยาย
ครับ
เหมือนไม่ได้ไปโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะเพราะมันนานนาน
อืม
มันก็เห็นไฟอ่ะเป็นแบบควันเต็มท้องฟ้าเลยแล้วคนหมู่บ้านก็พูดกันว่าโรงงานไฟไหม้
อืม
ความที่แบบนิสัยคนไทยพี่มีตั้งแต่เด็กอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ยายก็เลยบอกว่าไปดูซิมันไหม้ตรงไหนพี่ก็คว้าจักรยานปั่นออกไปดู
อืม
ก็ปั่นออกไปจนถึงใกล้เขตโรงงานที่ไฟไหม้อะนะแต่คือพี่อยู่ตรงข้ามกันนะ
อืมๆ เออ
ก็เห็นว่าโรงงานตุ๊กตาเนี้ยไฟไหม้ คราวนี้ก็กลับมาบอกยายว่า ยายโรงงานตรงเนี้ยก่อนถึงตลาดมาลีอะไฟไหม้
อืม
ยายแกก็บอกอุ้ยห่วงไอ้เด็กคนนี้เด็กข้างบ้านเนี่ย
อืมๆ
มันทำงานโรงงานนี้เฮ้ยปั่นไปดูใหม่ได้ว่าเจอมันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือความที่ยายเขาเห็นพี่ที่อยู่ข้างบ้านทุกวันแกก็เกิดความเป็นห่วงอ่ะ
ครับ
อ่ะพี่ก็ปั่นออกไปอีกจนแบบเย็นแล้วอ่ะคนเต็มถนนไปหมดทั้งรถดับเพลิงมูลนิธิแล้วก็เห็นคนเขาขนศพกันออกมาทีละศพทีละศพทีละศพอย่างเงี้ยก็เออก็คือไปเจอพี่ข้างบ้านพอดี
อืม อืม อืม
แกบอกว่าช่วงเกิดเหตุเผอิญวันนั้นนะแกลาช่วงบ่ายไปทำธุระที่แถวกระทุ่มแบน
ครับ
แล้วก็ยาวเลยจนแบบเขาบอกว่าโรงงานไฟไหม้อะเกือบบ่ายสี่เขาก็เลยกลับมาดูว่ามีเพื่อนเขาคนไหนออกมาได้บ้าง
อา
ก็เท่ากับว่าพี่ข้างบ้านอะโอเคไม่เป็นอะไรก็พากันกลับมา คราวเนี้ยก็คือกลิ่นควันไฟมันก็ยังมีคลุ้งไปหมดเลยนะ
อา
มันก็เหตุการณ์ผ่านมาได้ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นนะ คือช่วงที่เกิดเหตุอะพี่ก็แบบใส่ใจทุกวันเลยอะไปดูแล้วก็ รวมกันต้มพวกน้ำดื่มน้ำชงเนี่ยไปแจกพวกกู้ภัยอะ
อืมๆ
ยายเขาให้เอาไปแจกก็ไปกับข้างบ้านเนาะก็แบบใส่กระบะกันไปแบบให้พวกพี่กู้ภัยกินกันอะไรกันแบบเนี้ยก็เห็นเขาแบบเอาศพออกมากองเยอะมาก
อืม
ซอยซอยตรงข้ามโรงงานนะเขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าซอยร้อยศพอะ
ครับ
คือมันเยอะมากจริงๆคราวนี้ก็ มันก็ผ่านไปได้ พี่จำไม่ได้ว่ากี่เดือนแต่รู้ว่ามันปิดเทอมแล้วอะ
อา
ปิดเทอมตุลา
อา
ของปีนั้นแล้ว วันนั้นอะมันเป็นวันเสาร์
ครับ
ทุกวันทุกวันเสาร์อาทิตย์น่ะพี่เขยอะจะชอบชวนไปตลาดปั่นจักรยานกันไป
ครับ
ก็จะมีตลาดอยู่สองที่ที่จะไปก็คือตลาดนัดหมู่บ้านร่มเกื้อ
อืม
กับตลาดมาลีซึ่งวันนั้นน่ะไปตลาดมาลี ก็ปั่นจักรยานตามพี่เขยไปใช่ไหมคะ
ครับ
คราวนี้ก็เห็นเขาเอาตุ๊กตามาวางขายกันเยอะหลายตัวเลยความที่เป็นเด็กอ่ะ พี่ก็มองตอนนั้นอายุพี่ประมาณ12เองไม่ได้ว่าโต
อืมๆ
พี่ก็อยากได้พี่เคยถามว่าอยากได้เหรอเดี๋ยวซื้อให้ตัวนึงก็ถามแม่ค้าว่าตัวเท่าไหร่แม่ค้าบอกว่าตัวละ40 บาท
อืม
ซึ่งคือมันถูกมากมันเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงอ่ะใส่ชุดชมพูอะน่ารักคือตัวใหญ่เลยนะ
ครับ อืม
อุ้ยพี่ก็ดีใจว่าตุ๊กตา40 บาทเองอ่ะ
อืม
ก็เอาใส่หน้าจักรยานแล้วก็ปั่นกลับมา
อืม
คราวนี้กลับมาคืนแรกไม่มีอะไรเพราะว่าคนอยู่เต็มบ้าน
ครับ
คราวนี้พอมาวันอาทิตย์ พี่ก็นอนอยู่กับยายในห้องพี่อ่ะ
อา ครับ
ก็คือพี่จะเป็นคนนอนกับยายและไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันอยู่ตรงหัวนอน
อา
ผ่านไปกลางดึกเนี่ยยายอ่ะสะกิดบอกแล้วบอกว่าปุ๋ม ตุ๊กตามันขยับได้
เออเออ
พรุ่งนี้เอาไปคืนนะ
อา
แล้วเราก็งวงเงียเป็นเด็กว่าอะไรยายขยับอะไรหนูจะนอน
อา
ยายก็บอกพรุ่งนี้เอาตุ๊กตาไปคืนแล้วไม่คืนพี่บอกไม่คืนนะของหนูก็พูดแบบนี้นะ
อืม
คราวนี้ก็พอเช้ามาเนี่ย ยายก็บอกว่าเอาตุ๊กตาไปคืนเดี๋ยวยายซื้อให้ใหม่พี่บอกไม่เอาตัวนี้มันน่ารักดีอยากได้พี่ก็พูดแบบนี้
อือๆ
คราวนี้ก็ อยู่กับยายใช่ไหมคะพอวันนั้นมันเป็นวันจันทร์เนาะ
อืม
ป้าก็ไปทำงานกันหมดเลยก็เหลือพี่กับยายสองคนที่บ้าน คราวนี้ประมาณช่วงบ่ายสักน่าจะบ่าย 3บ่าย 4มั้ง ยายก็จะต้องเตรียมกับข้าวเอาไว้ให้รอพวกป้ากลับมากิน
อืม
พี่ก็นั่งดูทีวีอยู่แล้วก็มีไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมานั่งข้างๆพี่ก็ตั้งชื่อมันว่าอีจีจี้
อืม อืม
ระหว่างดูหนังอยู่เนี่ย หางตาเนี่ย เห็นตุ๊กตาตัวนี้หันหน้ามาหาพี่เว้ยแกรก
โอ้โฮ ครับ
พอพี่หันไปมองเนี่ย มันหันหน้ามาจริงๆคือตอนแรกนั่งอ่ะ หน้ามันตรงแต่พอพี่มองตรงๆอ่ะ คือหัวมันหันมาทางพี่
อา
พี่คิดในใจว่าความที่เป็นเด็กแต่ก็คือแบบอยากรู้บอกว่าหืมยายบอกตุ๊กตาขยับได้
อา
นึกถึงคำพูดยายนะ
ครับ
ถ้าขยับได้จริงอ่ะยกแขนให้ดูหน่อยสิ
อืม
ไอ้กระพริบตาให้ดูหน่อยสิตอนแรก
อือๆ
ตุ๊กตาเนี่ยกระพริบตาให้เห็นปุ๊บ ปุ๊บสองที
อืม
แล้วมันก็ยกแขนขึ้นมา
อืม
เหมือนเด็ก ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอ่ะ
อืม
คือมันยกแขนขึ้นมาเลยเท่านั้นแหละพี่ก็วิ่งแจ้นไปหายายเลย
อืม ครับ
บอกยายตุ๊กตาขยับได้จริงๆไม่เอาแล้วยายเนี่ยให้เอาไปคืนแต่นะตอนนั้นนะมันก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้วอะเกือบ 5 โมงแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็คือยายไม่ให้ออกยายเลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้เอาไปคืนนะ
อืม
เออพรุ่งนี้เอาไปคืน คราวนี้ก็ คราวนี้ก็ บอกว่า อยากเอาไปคืนเลยยายก็บอกไม่ได้มันเย็นแล้วมันออกไม่ได้มันแบบ
อืม
สมัยนั้นนะพุทธมณฑลสายสี่อ่ะ
อืม
มันไม่ได้แบบ ถนนเจริญแบบตอนเนี้ยมันจะมีแค่สองเลน
ครับ อืม
รถสวนแล้วก็คือนานๆมีสองแถวมาคันหนึ่งสองแถวคันโตๆอ่ะ
อืมๆ
เออแล้วก็จะมีรถตู้วิ่งมาหมู่บ้านร่มเกื้อหมู่บ้านศรีสมบูรณ์อะมันจะมีอยู่แค่นั้น เออก็จะมาลงสุดทางห้างพาต้า มันไม่ได้แบบมีคนเยอะแต่วันที่เกิดเหตุอะ คนเยอะเต็มถนนยายถึงยอมให้ออกมาดู เพราะคนมันเยอะแต่ณตอนเนี้ยมันไม่มีใคร
อืม
ถนนมันก็จะเปลี่ยวๆยายบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเอาไปคืนยายก็ว่าแบบนี้
อืม
คราวนี้ ยายก็บอกว่าทำกับข้าวอยู่อะไรอยู่เนี่ย
อืม
คือเห็นไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันเดิ
อืม
นผ่านมันอะไรแบบเนี้ย ทำให้ยายกลัว
อืม
แกก็เลยอุ้มมันอะไปนั่งไว้หน้าบ้าน
อืม
แล้วก็รอจนป้ากลับมา คราวนี้ ยายบอกกับป้าว่า ห้ามทุกคนเอาตุ๊กตาเข้าบ้านพรุ่งนี้จะให้พี่เอาไปคืนให้ปู่มาเอาไปคืน
อืม
คราวนี้เผอิญพี่เขยเขาหยุดงานเขาลาพักร้อนเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปคืนเดี๋ยวไปด้วยกัน ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรแกก็ไม่เสียดายเงินหรอกมันแค่ 40 บาทนะ
อืม อืม
พอตกดึกคืนนั้นกำลังนอนอยู่ยายสะกิด ผม ได้ยินเสียงอะไรไหมมันเป็นเสียงฝีเท้าน้อยๆเดินอ่ะก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ย
อืมๆ
ยายเขาก็เลยหยิบไฟฉายตรงหัวเตียงอ่ะ มันจะเป็นนึกถึงไฟฉายกระบองยามออกมาเป็นกระบอกสแตนเลสยาวๆอ่ะ
อืม
ไฟมันจะแบบว่าสีส้มๆไม่ได้สว่างอ่ะ
ครับ
ยายแกก็ส่อง สิ่งที่เห็นน่ะคือไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะมันมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ในห้องยาที่ยายวางของ
อืม
เพราะนั้นแหละยายกับพี่แหกปากร้องลั่นเลยพร้อมกันแล้วป้าก็เลยวิ่งเข้ามาดู
อื้อฮือ
พอวิ่งเข้ามาดูก็ กลัวกันเลยบอกว่าตุ๊กตามันเข้ามาได้ไงในเมื่อคนทางบ้านนะไม่ได้มีใครเอามันเข้ามาเลยให้มันนั่งอยู่หน้าบ้าน
อืม ครับ
หน้าบ้านนี่คือนอกรั้วเลยนะไม่ใช่ในรั้วนะ
ครับ
คือหน้าบ้านป้าจะมีต้นกล้วยอยู่แล้วมีเก้าอี้ที่แบบเป็นไม้หินอยู่ตัวเดียวที่ไว้นั่งเล่นหน้าบ้านกันอะ
อืมๆ
คือนอกรั้วเลยนะแล้วลุงอะเป็นคนปิดบ้านก็ยังเห็นมันนั่งอยู่นอกรั้วแต่ณตอนเนี้ยมันมาอยู่ในห้องยายได้ยังไง
อา
และถ้ามีคนในบ้านแกล้งเอาเข้ามาในห้องยายเปิดประตูห้องอ่ะก็ต้องได้ยินเสียงเพราะว่ายายพี่เป็นคนหูไวมาก
ครับ
คราวนี้ป้าก็คือความที่ป้าพี่เป็นคนที่แบบหำหามด้วยอะไรด้วยอ่ะ
อืมๆ
ก็เลยอุ้มมันมา อุ้มมันออกมาข้างนอก
อืม ครับ
มาตรงที่เรานั่งอะตอนนั้นประมาณตี 3เข้าตี 4ละคราวนี้ทั้งป้าทั้งยายทั้งคือทุกคนในบ้านแบบตื่นหมดเลยมานั่งรวมกันอยู่อ่าง
อืม
คราวนี้ป้าก็บอกว่า ถ้ามันมาจากโรงงานที่นั่นจริงอะให้มีกลิ่นไฟออกมาเลย
อืมๆ
พอป้าพูดเสร็จนะกลิ่นเหมือนควันไฟอยู่ในบ้านเต็มเลย
อื้อฮือ
คือเหมือนแบบกลิ่นควันไหม้อะ
อืม
ป้าก็เลยดมที่ตุ๊กตายางไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันก็ยังเป็นกลิ่นยางปกติมันไม่ได้มีกลิ่นไหม้จากตุ๊กตาแต่กลิ่นควันที่เราได้ยินได้กลิ่นอ่ะมันคือกลิ่นที่อยู่ในบ้าน
อาๆ อา
ป้าก็เลยเคลี้ยงมันเลยเคลี้ยงมันไปปุ๊บมันก็กลิ้งไปมันหันหลังใช่ป่ะพอคือมันก็กลิ้งกลิ้งมันก็หันหลังพอหันหลังเสร็จปุ๊บ
อา
มันแป๊บเดียวมันโชว์อภินิหารไว้ด้วยการหันหน้ากลับมาคือพลิกตัวมาเอง
ครับ อืม
แล้วก็แบบจ้องมาคราวนี้ยายบอกว่าตุ๊กตาร้องไห้
เออ
คือมันมีน้ำตาไหลออกมาจากตาตุ๊กตา เท่านั้นแหละทุกคนก็กลัวกันหมดบอกป้าก็บอกว่าพรุ่งนี้เอาไปคืนเลย
เออ
เราก็นั่งกอดกันยันเช้าเลยนะวันรุ่งขึ้นสรุปว่าทั้งลุงทั้งป้าไปทำงานไม่ได้เพราะไม่ได้นอนเจอผีตุ๊กตาตัวนี้
เออ อืม
คราวนี้พอตอนเช้าก็ ตัดสินใจไปคืนพี่ก็ปั่นใส่จักรยาน
ครับ
คราวนี้ปั่นอยู่ดีๆอ่ะไอ้ตุ๊กตาตัวนึงน้ำหนักมันไม่ถึงกิโลหรอกแต่ความรู้สึกหน้าจักรยานอ่ะมันหนักพี่ก็ตั้งใจปั่นแล้วอยู่ดีๆปั่นอยู่กับพี่เขยอ่ะมันหันหัวหมุนกลับมามองหน้าพี่เว้ย
อา อา เออ เออ
เท่านั้นแหละพี่ตกใจจักรยานล้มกลิ้งไม่เป็นท่า
โอ้โฮ
กลัวจนไม่กล้ามันนั่งหน้าจักรยานแล้วอ่ะ พี่เขยก็เลยบอกมาเดี๋ยวพี่อุ้มเองคือพี่เขยเขาปั่นจักรยานคล้ายๆทรงเสือหมอบมันไม่ได้มีตะกร้าอ่ะเขาบอกเขาปั่นมือเดียวเขาอุ้มมัน
เออ อืมๆ
พอพี่ปั่นไปจะใกล้ถึงตลาดมาเลยเอ๊ะทำไมแบบพี่เขยปั่นช้าวะแกปั่นเหมือนหน้าแกเหนื่อยมากอ่ะ
อืม ครับ
จนมาถึงหน้าโรงงาน ก็จอดจักรยานไว้ฝั่งเนี่ยแล้วก็เดินข้ามถนนกันไป
อา
สมัยนั้นมันเดินได้มันสองเลนใช่ไหม
ครับ
ก็มันก็จะเป็นเขตเขาเรียกอะไรนะโบลิสไลน์ปะที่เขากั้นอะ
อือๆๆ
เข้าไปในเขตตรงนั้นอะเพื่อที่จะตุ๊กตาไปคืนโอ้โหสิ่งที่เห็นคือ
อืม เออ
ต่างคนต่างเอาตุ๊กตามาคืน
โอ้โฮ
ก็เลยถามไถ่กันแล้วมีคนในหมู่บ้านด้วยเอามาคืนก็เลยออกมาคุยกันนอกเขตแต่ก็อยู่ตรงบริเวณนั้นแหละว่าเจออะไรกันบ้างต่างคนต่างคุยว่าเจอวิ่งบ้างเจอเดินบ้าง แต่คนที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเขาขับสองแถว
อืม
เขาบอกว่าเขาซื้อตุ๊กตาจากร้านเนี่ยแหละที่อีแม่ค้ามันแบกับดินที่แหละไปให้ลูกเล่นแต่ลูกไม่ชอบ
อืมๆ
ก็เลยเอามาขึ้นนั่งนั่งบนรถพ่อรถสองแถวอ่ะ
อืม
แกบอกว่าขับอยู่คืนนั้นแหละมันหันหน้ามามองเฉยแล้วมันก็แสดงอภินิหารด้วยการขยับตัวให้เห็นหมดเลย
อือ อื้อฮือ
แกก็เลยจะมาคืนอีกวันหนึ่งเพราะว่าแกไม่กล้าลงคืนตอนกลางคืนเพราะมันน่ากลัวมากอะตอนนั้นอะ
ครับ
แกก็เลยแบบต้องอดทนกลับมาบ้านแต่ให้มันอยู่ในรถแล้วตอนเช้าก็มาคืนพร้อมกัน
เออ
คราวนี้พี่ก็เลยถามพี่เขยว่าทำไมพี่อะปั่นมาช้าจังแกบอกว่าแกอุ้มตุ๊กตาเนี่ยหนักมาก
อืม
เหมือนแบบอุ้มเด็กเลยอะคือทำให้ปั่นได้ช้าทั้งๆที่ตุ๊กตามันตัวนิดเดียวอะแค่ประมาณไม่ถึงโลอะอาม
ครับ อืม
คราวนี้เรื่องเนี้ยมันก็จบแค่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมแต่
อืม
ยายก็มาคุยกับพี่ข้างบ้านที่ทำโรงงานเนี้ย
อืม
แกก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าโดนตามมาจากคนที่เสียชีวิตเพราะผู้หญิงตั้งท้องอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนของพี่คนเนี้ยก็ตายกระโดดตึกลงมา
อืม
มันไม่มีทางหนีก็ต้องกระโดดลงมาเขาท้องประมาณ7 เดือนก็เสียชีวิต
อา
คราวนี้ก็ วันเวลาผ่าน
อาๆ
ไป นะคะ ตรงจุดเนี้ยได้กลายเป็นหมู่บ้านแล้วความบังเอิญพี่รู้จักกับคนหมู่บ้านนี้เหมือนกับ
อืม
เขาก็มาจากสายพญานาคตามๆกันเนี่ยแหละ จนได้มาคุยกัน
อืม
คราวนี้เขาก็เห็นพี่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้เขาก็เลยมาคุยมาปรึกษา
อืม
เขาบอกว่าเขาไปต่างประเทศ แล้วเขาไปซื้อตุ๊กตาเจ้าหญิงอะที่มันเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงของดิสนีย์อะมาให้ลูกเขาเล่น
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆตุ๊กตาเจ้าหญิงอะ มันเดิน มันเดินทั่วบ้าน
อืม
แล้วพ่อของแกเห็นพ่อแกตกใจช็อกเลยอะ
อืม
แล้วลูกแกก็เจอตุ๊กตาตัวที่แกซื้อมาเนี่ยเดินซึ่งพี่เขางงมากว่ามันเป็นของใหม่อะซื้อมาจากญี่ปุ่นน่ะในช็อปอย่างดีอะ
ครับ
มันไม่น่าจะมีอะไรตามแต่ทำไมมันมาเกิดเหตุแบบนี้
อืม
พี่ก็เลยถามว่าพี่อยู่หมู่บ้านไหนพอเขาบอกหมู่บ้านเท่านั้นแหละพี่บอกอุ้ยตรงจุดนั้นน่ะมันเป็นที่เหตุไฟไหม้ของโรงงานเนี้ยมาก่อนเพราะว่าหนูอะ
อืม
อยู่ตรงเนี้ยหนูรู้ดีเลยว่าตรงไหนนะคือที่เขามาสร้างหมู่บ้าน
อืม
เขาบอกอ้าวแล้วทำไมต้องมาเกี่ยวกับตุ๊กตาเขาพี่เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นที่ดินตรงนั้นนะแล้วคือเขาอยู่ตรงนั้นกันเยอะเขาก็เลยเข้าตุ๊กตามา
อืม อืม
อันนี้เรื่องของพี่คนที่เขาแบบเป็น คนรู้จักพี่อ่ะเขาเล่าให้ฟังนะ
อืม ครับ
คราวนี้ พี่ก็เคยเล่าเรื่องเนี้ยกับอีกที่ที่หนึ่งแล้วพี่เขาก็ฟังเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านเขาฟัง
เออ
ซึ่งมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า เขาอะ มาในปีเนี้ยแหละเขาไปซื้อตุ๊กตา
อืม
อะไรนะมอลลี่อะที่มันเป็นเหมือนหุ่นน่ารักน่ารักอะ
อืม ครับเออๆ
เออแล้วตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเขาซื้อมา3 ตัว
ครับ
ความที่เขาชอบสะสมอาร์ตทอยเขาซื้อมาตั้งไว้ในบ้านแล้วให้คนน่ะมาทำความสะอาดเขาก็จะมีพวกแม่บ้านบริษัทรับทำความสะอาดอะมาทำความสะอาดตัวพี่เขาก็ อยู่ข้างบนใช่ไหมคะแล้วได้ยินเสียงแม่บ้านนะร้องโหวกเวกโวยวายก็ลงมาดูแม่บ้านบอกว่าตอนทำความสะอาดตุ๊กตาเนี่ยไออาร์ตทอยมอลลี่เนี่ยก็คือแค่เอา
อืม
ไม้กวาดปัดใยอะปัดปัดบริเวณหน้าตู้โชว์อะมันใส่ตู้กระจกไว้อะ
อืม ครับ
เขาเห็นไอ้ตุ๊กตามอลลี่3 ตัวเนี้ยขยับหมุนซ้ายหมุนขวาให้เห็นได้
อา อา
แล้วก็มีน้ำตาไหลทำให้เขาตกใจกลัวมาก
อา
คราวนี้เพื่อนบ้านคนนี้ของพี่เขาก็สงสัยว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อเขาซื้อมาจากต่างประเทศอ่ะ
อืม
คือซื้อมาแพงด้วยทำไมแม่บ้านเห็นแบบนี้เขาก็เหมือนไม่เชื่อ
อืม
คราวนี้ เขาก็อยู่กับลูกเขากับสามีใช่ไหมคะมีอยู่วันนึงเขาได้ยินเสียงคนเดินข้างล่าง
อืม
เขาก็สามีก็เลยลงมาดูว่าเป็นโจรหรือเปล่าสิ่งที่เห็นคือไอ้อาร์ตทอยมอลลี่สามตัวเนี่ย
อืม อืม
ที่อยู่ในตู้อ่ะมันออกมานั่งหันหน้าแบบเหมือนนั่งประชุมกันอยู่อะค่ะตรงพื้นข้างล่างอะ
อืม ครับ
ซึ่งมันไม่มีใครที่จะเอาออกมานั่งได้อะค่ะเพราะว่าลูกเขาก็เพิ่งจะ4-5 ขวบ
อืม
และตัวเขาก็ ไม่ได้เอาออกมากับแฟนเขาอะ แต่สองผัวเมียเนี่ยเขาเห็นเลยว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันหันหน้าหากัน
โอ้โห
ออกมาจากตู้กระจกทั้งๆที่ตู้เนี่ยก็ปิดอย่างดีมันออกมาได้ยังไงเขาก็เกิดความรู้สึกกลัวเขาก็
ครับ
พอพี่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย แกเอาทั้งหมดเลยอะเอาไอ้สามตัวเนี่ยไปให้คนอื่นเลยค่ะ
อา อา
แต่พอไปอยู่กับคนอื่นก็ไม่มีอะไรแปลกๆนะ
เออๆ
แล้วแกก็บอกว่าบางทีซื้อตุ๊กตาแบบเป็นรูปผู้หญิงแบบอะไรให้ลูกเล่นนะก็มีอะไรแปลกๆเช่นแขนยกเองได้ขายกเองได้ทำให้เขาไม่กล้าซื้อตุ๊กตาพวกนี้เข้าบ้านเลยเขาจะซื้อแต่ตุ๊กตาขนสัตว์เป็นรูปหมารูปกระต่ายอะไรแบบนี้แทนซึ่งไม่มีปัญหา
อืม
ก็เลยมารู้ว่าบ้านที่ตัวเองซื้อเนี่ยมันอยู่ตรงจุดที่สร้างโรงงานนี้มาค่ะ
อืมอืม
คราวนี้พี่ก็เอาเรื่องนี้ไปถามพระครูอินเดียของพี่
ครับ
พระครูท่านก็ชี้ให้เห็นว่าบางทีน่ะสิ่งอ่ะเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเห็นลักษณะแบบเนี้ย เขาก็เข้ามาอยู่เพราะว่าตุ๊กตาพวกนี้มันรูปร่างหน้าตาคล้ายคน
อา
ทำให้เป็นไปได้ว่าที่จะโดนแบบเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยเข้ามาอยู่
อา
แล้วหมู่บ้านเนี้ยพี่รู้ว่าตอนที่เขาสร้างเขาก็ทำบุญนะแต่คือคนเสียชีวิตน่ะเยอะมากอะ
อืม อืมอืม
ทำบุญยังไงถึงจะไปหมดใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนก็ยังโดนจองจำอยู่ตรงจุดนั้น
อืมอืม อืมอืม
ก็เรื่องของพี่ก็มีอยู่แค่ประมาณเนี้ยค่ะ
อืมนะฮะ
พี่ว่าอามรู้แล้วโรงงานและหมู่บ้านอะไร
เออ ก็ไม่คือจริงๆอ่ะไม่อยากถามอะไรละ <laughs> จะถามไปเดี๋ยวทุกคนรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้หมด
ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ
เออรู้หมดนะ <laughs> แล้วมันข่าวดังด้วยนะใช่ไหมล่ะ
ใช่ปี 36ดังมาก
อืม ใช่นะฮะเออแล้วบอกอยู่แถวนครปฐมด้วยอะไรเงี้ยโอ้ชัดเลย
บ้านพวกเราเลย
เออชัดเจนไม่ต้องสืบ <laughs> ครับ
อืมบ้านพวกเราเลยเนี่ยมีบ้านว่างให้เช่าอะถามเฮียออทัมสนใจไปอยู่ไหมแล้วเอาตุ๊กตาไปไว้ในบ้านดูเผื่ออะไรบ้าง
อืม อืม อืมอืมครับ
เออ
แล้วแล้วในอันนี้ต้องถามในส่วนตัวของมาดามพลอยอ่ะ คิดว่า
อือหือ
ในบรรดาตุ๊กตาทั้งหลายทั้งแหล่ พี่มาดามพลอยรู้สึก กลัวหรือว่าไม่ชอบตุ๊กตาอะไรเป็นพิเศษไหม
อืมพี่ไม่ชอบอีลาบูบูอ่ะ
<laughs> ลาบูบูโอ้หน้าตาน้องแบบเนาะ
อืม
<laughs> แล้วก็ดังด้วยนะฮิตมากเลยนะ
ไม่ มันไม่ได้น่าเกลียดแต่พี่นึกถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ท่านพี่กับน้องหญิงอ่ะแล้วใส่หมวกอ่ะ
เออ เออ แล้วเหมือนด้วย
แล้วแล้วพี่เห็นเขาทำเป็นเหมือนลาบูบูสิ่งนั้นทำให้พี่ไม่ชอบอีลาบูบูอ่ะ
อืม
แค่นั้นเอง เรารู้สึกว่าตุ๊กตาอะไรมันตลกฟันมันเหยินอะ
เออ อ่านะแล้วก็มีพวกอย่างเราเคยเห็นก็จะมีพวกอะไรนะลูกเทพเหรอหรืออะไร
อ๋อบ้านพี่มีค่ะ
ใช่ป่ะเออก็จะเลี้ยงนิยมเลี้ยงกันอืม
คือตอนนั้นอะพี่กลัวตอนนั้นอะพี่กลัวตุ๊กตาที่เป็นรูปคนมากเลยนะ
เออเออ
จนมาตอนเนี้ยพี่มีลูกเทพอยู่สี่ตัว
เออเออ โห
ใช่ตอนนี้พี่มีอยู่สี่ตัวก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วเพราะว่าเรามาอยู่ถึงจุดนี้เราไม่ได้กลัวอะไรแล้วค่ะแต่ถ้าถามตุ๊กตาไม่ชอบตุ๊กตาแล้วก็ไม่ชอบอีลาบูบูตัวเดียว
อืม อืม นะก็อย่างว่าแหละเรามันอารมณ์เหมือนภาพจำมาแหละ <laughs> หรือเปล่า
ใช่ <chuckles> มันมีภาพจำพอเห็นตุ๊กตาลาบูบูทีไรพี่จะนึกถึงตรงนั้นแล้วพี่ก็จะหัวเราะ
<laughs> ภาพจำ อืม ครับ
แล้วพอดูหน้าตัวตุ๊กตาก็ยิ่งขำเพราะฟันมันเหยินออกมา
เออ
<chuckles> ค่ะ
เออโอเคเลยฮะ
คิดว่ารู้กันเนาะคือโรงงานอะไร
อืมรู้แหละเออเนี่ยถึงไม่ถามอะไรเยอะหรอกเดี๋ยวก็คือเขาก็รู้กันเดี๋ยวโดน
เออใช
<laughs> เดี๋ยวพ่ลาดเออโอเคครับมาดามพลอยมีอะไรอยากจะฝาก
เออ ค่ะ
ทิ้งท้ายไหมครับ
อยากจะบอกว่า Good night นะคะทุกคนหลับไปแล้วแล้วก็ตื่นมาเพื่อที่จะมาเล่าเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> มาเล่าเรื่อง <laughs>
ใช
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบเสียสละเวลาอันนอน
่
<laughs> อันที่มีค่าในการนอนมาเล่าเรื่อง
<chuckles> ใช่ต่อคิวน้องอาร์ตเนี่ยรอลุ้นน้องอาร์ตเล่าเสร็จยังเนาะ
<laughs> ครับ โอ้ เราก็ลุ้นเราไปด้วยว่าจะหลับหรือยังเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลุ้นด้วยเพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้ตั้งแต่เช้าคือเหนื่อยมากจริงๆทั้งไปรำมาแล้วก็มาเล่นน้ำกับน้องนางเราโอ้เหนื่อยมาก
<laughs> อ่า ครับ อืมอืมอืม อืมครับ ครับ
แบบระบมทั้งตัวเลยวันนี้
อืม ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยมาดามพลอย
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ